ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้รายการสอนภาษาจีนกับสุขภาพ ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยมีดร.นฤมลฉิว อาจารย์ชาวจีนผู้ให้ความรู้ และดิฉัน อาจารย์เสวรัตน์วนาสุขพันธ์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นผู้ดำเนินรายการ สวัสดีค่ะ อาจารย์นฤมล
สวัสดีค่ะ อาจารย์เสวละ您好，听众朋友，我是裘英，来自中国杭州。
บทสนทนาวันนี้เป็นบทสนทนาระหว่างคนไข้ที่มารักษา และแพทย์ได้วินิจฉัยว่าอาการของคนไข้ผู้นี้ควรจะเข้ารับการตรวจรักษาเพิ่มเติมในโรงพยาบาล เนื่องจากคนไข้มีความวิตกกังวลมาก จึงได้เชิญญาติของคนไข้เข้ามาร่วมการตัดสินใจด้วย ขอเชิญรับฟังได้แล้วค่ะ
第24集，住院以及注意事项。
ตอนที่ 24 การรักษาตัวในโรงพยาบาล และข้อควรระวัง
根据您的病情，我建议您住院检查。
医生，我有那么严重吗？
是的，您先去办理一下入院手续。这是入院通知书。
我想知道我是什么病。
这样吧，请尽快叫您的家属来我这里一趟。
哦，好吧。
您是陈曼的家属吗？
是的，怎么了？
根据 X 光片判断，陈曼肺部有阴影。
阴影什么意思？
就是说，您的家人需要住院做进一步检查。
好，那就立刻住院检查。
床位也和住院部联系好了，您去办一下手续。
好的。
陈曼，来，重新测量体温、脉搏和血压。
那么我们住医院要注意哪些事项呢？
首先要准备一些个人用品等等，
好的。
然后要了解所住的科室和医院的基本情况，
什么基本情况呢？
比如住院药房、交费处、食堂等等都在什么地方。
好的。
另外还要知道自己的主管医生和护士是谁，还不能大声说话，病房内不能吸烟。
好，我记住了。
明天早上我来抽血。
好的。
另外，病人不得随意变更食品。
我知道了。
如果晚上病情变化时，要马上向值班医生和护士反映。
好的。ต่อไปเป็นการแปลประโยคและคำในประโยค
第24集，住院以及注意事项。
ตอนที่ 24 การรักษาตัวในโรงพยาบาล และข้อควรระวัง
根据您的病情，我建议您住院检查。
ตามอาการโรคของคุณ หมอแนะนำให้คุณเข้ารักษาในโรงพยาบาล คำว่า ตาม ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
根据，根据。
อาการของโรค ภาษาจีนจะใช้คำว่า
病情，病情。
การให้คำแนะนำ ภาษาจีนจะใช้คำว่า
建议，建议。
เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล จะใช้คำว่า
住院检查，住院检查。
ประโยคต่อไป
医生，我有那么严重吗？
คุณหมอคะ ดิฉันมีอาการรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรือคะ คำว่า คุณหมอ หรือนายแพทย์ ภาษาจีนจะใช้คำว่า
医生，医生。
อย่างนั้น ขนาดนั้น ภาษาจีนจะใช้คำว่า
那么，那么。
รุนแรง ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
严重，严重。
ประโยคต่อไป
是的，您先去办理一下入院手续，这是入院通知书。
ใช่ค่ะ คุณควรจะดำเนินการขั้นตอนการเข้ารักษาในโรงพยาบาลก่อน นี่คือหนังสือแจ้งการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล คำว่า ใช่ค่ะ ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
是的，是的。
จะไปดำเนินการ
您先去办理一下。您先去办理一下。
สถานีวิทยุศึกษา
ขั้นตอนการเข้ารักษาในโรงพยาบาลก่อน
入院手续。入院手续。
นี่คือ ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
这是，这是。
หนังสือแจ้งการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ภาษาจีนจะใช้คำว่า
入院通知书。入院通知书。
ประโยคต่อไป
我想知道我是什么病。
ดิฉันอยากจะทราบค่ะว่าดิฉันเป็นโรคอะไรคะ ฉันอยากจะทราบ ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
我想知道，我想知道。
ฉันเป็นโรคอะไร
我是什么病？我是什么病？
ประโยคต่อไป
这样吧，请尽快叫您的家属来我这里一趟。
เอาอย่างนี้นะ ช่วยเรียกญาติมาพบที่นี่หน่อยค่ะ คำว่าอย่างนี้ ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
这样，这样。
เรียก ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
叫，叫。
ญาติ ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
家属，家属。
มาที่นี่
来这里，来这里。
ประโยคต่อไป
哦，好吧。
อ๋อ ตกลงค่ะ คำว่าตกลงจะใช้คำว่า
好吧，好吧。
ประโยคต่อไป
您是陈曼的家属吗？
คุณคือญาติของเฉินมั่นใช่ไหมคะ คุณคือในภาษาจีนจะใช้คำว่า
你是，你是。
ประโยคต่อไป
是的，怎么了？
ใช่ค่ะ มีอะไรล่ะคะ คำว่าใช่ค่ะ ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
是的，是的。
มีอะไรล่ะคะ ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
怎么了？怎么了？
ประโยคต่อไป
根据 X 光片判断，陈曼肺部有阴影。
จากการวินิจฉัยเอ็กซเรย์ปอดของเฉินมั่นมีเงาค่ะ จากการในภาษาจีนจะใช้คำว่า
根据，根据。
ฟิล์มเอ็กซเรย์ภาษาจีนจะใช้คำว่า
X 光片，X 光片。
วินิจฉัยในภาษาจีนจะใช้คำว่า
判断，判断。
ปอดในภาษาจีนจะใช้คำว่า
肺部，肺部。
มีเงาในภาษาจีนจะใช้คำว่า
有阴影，有阴影。
ประโยคต่อไป
阴影什么意思？
มีเงา หมายความว่าอะไรคะ คำว่าเงาในภาษาจีนใช้คำว่า
阴影，阴影。
หมายความว่าอะไรในภาษาจีนจะใช้คำว่า
什么意思？什么意思？
ประโยคต่อไป
就是说，您的家人需要住院，做进一步检查。
ก็คือญาติของคุณต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาเพิ่มเติม คำว่าก็คือในภาษาจีนจะใช้คำว่า
就是说，就是说，
ญาติของคุณ
您的家人，您的家人
ต้อง
需要，需要
เข้าโรงพยาบาล
住院，住院，
เพื่อรับการตรวจรักษาเพิ่มเติม
做进一步检查，做进一步检查。
ประโยคต่อไป
好，那就立刻住院检查。
ตกลง ถ้าอย่างนั้นก็รีบเข้าโรงพยาบาลเพื่อตรวจรักษาเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้น ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
那就，那就，
รีบหรือทันที
立刻，立刻，
เข้าโรงพยาบาลเพื่อตรวจรักษา
住院检查，住院检查。
ประโยคต่อไป
床位已经和住院部联系好了，您去办一下手续。
ได้ติดต่อเตียงกับแผนกผู้ป่วยในเรียบร้อยแล้ว คุณไปจัดการตามระเบียบก่อนนะคะ เตียงในภาษาจีนจะใช้คำว่า
床位，床位，
ได้ติดต่อแล้ว
已经和，已经和。
แผนกผู้ป่วยใน ภาษาจีนจะใช้คำว่า
住院部，住院部。
เรียบร้อยแล้ว
联系好了，联系好了。
จัดการตามระเบียบก่อน
办一下手续，办一下手续。
ประโยคต่อไป
好的。
ตกลงค่ะ ประโยคต่อไป
陈曼，来，重新测量体温、脉搏和血压。
คุณเฉินมั่น เชิญค่ะ มาวัดอุณหภูมิร่างกาย ชีพจร และความดันโลหิตอีกครั้งหนึ่ง คำว่า วัดอุณหภูมิในร่างกาย ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
测量体温，测量体温。
สถานีวิทยุศึกษา
ชีพจร
脉搏，脉搏。
ความดันโลหิต
血压，血压。
วัดใหม่
重新，重新。
ประโยคต่อไป
那么，我们住院要注意哪些事项呢？
ดังนั้นสิ่งที่เราควรให้ความระวังเมื่อเราเข้ามารักษาในโรงพยาบาล มีอะไรบ้างคะ คำว่า ดังนั้น หรืออย่างนั้น ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
那么，那么，
การพักรักษาตัวในโรงพยาบาล
住院，住院。
ต้อง ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
要，要。
ระวัง ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
注意，注意。
เรื่องอะไรบ้างคะ
哪些事项？哪些事项？
ประโยคต่อไป
首先要准备一些个人用品等等。
ก่อนอื่น ให้เตรียมของใช้ส่วนตัวของคนไข้ เป็นต้น คำว่าก่อนอื่น ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
首先，首先，
ต้อง
要，要，
เตรียม
准备，准备，
ของใช้ส่วนตัว
个人用品，个人用品。
เป็นต้น ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
等等，等等。
ประโยคต่อไป
好的。
ตกลงค่ะ ประโยคต่อไป
然后要了解所住的科室和医院的基本情况。
หลังจากนั้น คุณจะต้องรู้สภาพที่ตั้งของแผนก และสภาพโรงพยาบาลที่คุณเข้ารักษาตัวอยู่ หลังจากนั้นในภาษาจีนจะใช้คำว่า
然后，然后。
ต้องในภาษาจีนจะใช้คำว่า
要，要。
รู้หรือเข้าใจในภาษาจีนจะใช้คำว่า
了解，了解。
สภาพที่ตั้งของแผนก
所住的科室，所住的科室。
สภาพโรงพยาบาลที่คุณเข้ารักษาอยู่
医院的基本情况，医院的基本情况。
ประโยคต่อไป
什么基本情况？
สภาพโรงพยาบาลที่คุณรักษาอยู่คืออะไรคะคำว่าอะไรในภาษาจีนจะใช้คำว่า
什么？什么？
สภาพของโรงพยาบาลที่คุณรักษาอยู่ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
基本情况，基本情况。
ประโยคต่อไป
比如，住院药房、交费处、食堂等等都在什么地方？
เช่นห้องยาของโรงพยาบาลแผนกการเงินโรงอาหารอยู่ที่ไหนคำว่าห้องยาของโรงพยาบาลในภาษาจีนจะใช้คำว่า
住院药房，住院药房。
แผนกการเงินภาษาจีนจะใช้คำว่า
交费处，交费处。
โรงอาหารภาษาจีนจะใช้คำว่า
食堂，食堂。
อยู่ที่ไหนในภาษาจีนจะใช้คำว่า
在什么地方？在什么地方？
ประโยคต่อไป
好的。
ได้ค่ะประโยคต่อไป
另外，还要知道自己的主管医生和护士是谁。
นอกจากนั้นยังต้องรู้ว่าหมอผู้รับผิดชอบในการรักษาและพยาบาลที่ดูแลคุณคือใครคำว่านอกจากนั้นในภาษาจีนจะใช้คำว่า
另外，另外。
ยังต้องรู้ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
还要知道，还要知道。
หมอผู้รับผิดชอบ
主管医生，主管医生。
และพยาบาลที่ดูแล
护士，护士。
ประโยคต่อไป
还不能大声说话，病房内不能吸烟。
แล้วยังพูดเสียงดังไม่ได้นะ ในห้องคนป่วยไม่ให้สูบบุหรี่ด้วยค่ะ คำว่า แล้วยังพูดเสียงดังไม่ได้ ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
还不能大声说话，还不能大声说话。
ห้องคนป่วย
病房内，病房内，
ไม่ให้สูบบุหรี่
不能吸烟，不能吸烟。
ประโยคต่อไป
好，我记住了。
ได้ค่ะ ดิฉันจำได้แล้วค่ะ คำว่า จำได้ ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
记住，记住。
ประโยคต่อไป
明天早上我来抽血。
พรุ่งนี้เช้าดิฉันจะมาเจาะเลือดค่ะ คำว่าพรุ่งนี้เช้า ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
明天早上，明天早上，
เจาะเลือด
抽血，抽血。
ประโยคต่อไป
好的。
ตกลงค่ะ ประโยคต่อไป
另外，病人不得随意变更食品。
นอกจากนี้ไม่อนุญาตให้เปลี่ยนอาหารของผู้ป่วย คำว่า นอกจากนี้ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
另外，另外。
สถานีวิทยุศึกษา
ผู้ป่วย ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
病人，病人。
เปลี่ยนอาหาร
变更食品，变更食品。
ประโยคต่อไป
我知道了。
ดิฉันทราบแล้วค่ะ คำว่า ทราบแล้ว ในภาษาจีนจะใช้คำว่า
知道了，知道了。
ประโยคต่อไป
如果晚上病情变化时，要马上向值班医生和护士反映。
ถ้าหากคนไข้มีอาการผิดปกติในตอนกลางคืน ต้องรีบแจ้งให้กับหมอเวรและก็พยาบาลทราบทันทีค่ะ คำว่าถ้าหากในภาษาจีนคือ
如果，如果。
มีอาการผิดปกติ
病情变化，病情变化。
ในตอนกลางคืน
晚上，晚上。
ต้องรีบ
要马上，要马上。
แจ้งกับหมอเวรและพยาบาลทราบทันที
向值班医生和护士反映。向值班医生和护士反映。
ประโยคต่อไป
好的。
ได้ค่ะ ลำดับต่อไปเป็นการทบทวนคำศัพท์สำหรับบทเรียนในบทนี้ การรักษาในโรงพยาบาล
住院，住院。
และ
以及，以及。
ข้อควรระวัง
注意事项，注意事项。
ตามที่
根据，根据。
อาการของโรค
病情，病情。
แนะนำ
建议，建议。
จัดการ
办理，办理。
ขั้นตอนในการเข้าโรงพยาบาล
入院手续，入院手续。
หนังสือแจ้งการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล
入院通知书，入院通知书。
รุนแรงหรือร้ายแรง
严重，严重。
รีบ รีบด่วน
尽快，尽快。
อีกครั้งหนึ่ง
重新，重新。
วัดอุณหภูมิในร่างกาย
测量体温，测量体温。
ชีพจร
脉搏，脉搏。
อันดับแรก
首先，首先。
เตรียมพร้อม
准备，准备。
เข้าใจ
了解，了解。
ของใช้ส่วนตัว
个人用品，个人用品。
แผนกที่รักษา
所住科室，所住科室。
สภาพโรงพยาบาล
基本情况，基本情况。
แผนกยา
住院药房，住院药房。
แผนกการเงิน
交费处，交费处。
โรงอาหาร
食堂，食堂。
แพทย์เจ้าของไข้
主管医生，主管医生。
ทันที
马上，马上。
ห้องผู้ป่วย
病房内，病房内。
สถานีวิทยุศึกษา
รบกวน
干扰，干扰。
สูบบุหรี่
吸烟，吸烟。
เปลี่ยนแปลง
随意变更，随意变更。
อาหารการกิน
食品，食品。
อาการโรคเปลี่ยนแปลง
病情变化，病情变化。
ตอนกลางคืน
晚上，晚上。
หมอเวร
值班医生，值班医生。
แจ้งให้ทราบ
反应，反应。
ท่านผู้ฟังคะ สำหรับรายการภาษาจีนกับสุขภาพในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
听众朋友，谢谢您的收听，我们下次再会。